ให้ทุกคน ศึกษาโดยตัวเอง ความศรัทธาก็ขอให้มันเกิดจากความศรัทธาโดยตัวเอง ศรัทธาปัญญาก็เลือกเฟ้นและพิจารณา ตัดสินใจโดยตัวเอง เมื่อตัดสินใจโดยตนเองว่ามีความเชื่อมั่นในหลักธรรม ในคำสอนแล้วก็ใส่ความเพียรบากบั่นไปโดยตัวเอง ศรัทธาปัญญาความเพียรนั่นแหละ คือสูตรแห่งความสำเร็จก็ดี ศรัทธาเฮาบ่ต้องไปสนใจว่าไผ สิมารับรองให้เฮาว่าถูกหรือผิด สู้โดยลำพังของตัวเองนั่นแหละผิดหรือถูกประสบการณ์เฮาสอนเฮาเอง เป็นธรรมธรรมดาต้นแบบต้นฉบับ ต้นแบบกับเลียนแบบมันต่างกัน คนที่เป็นต้นแบบในการกระทำครั้งแรก บ่มีผู้ใดมายอมรับดอก บ่มีผู้ใดมาสนับสนุนดอกเพราะว่ามันเป็นของต่างหมู่หรือเอิ้นว่าต้นแบบ เฮามาคิดถึงความยากลำบากของพระพุทธเจ้าสมัยเพิ่น แสดงธรรมหรือว่าเผยแผ่ธรรมะเป็นครั้งแรก บ่มีผู้ใดยอมรับเลย เนี่ยนั่นคือต้นแบบ แต่ว่าโดยความ โดยปัญญาของเพิ่นเองและความเพียรพยายามของเพิ่นเอง เออมั่นคงในหลักธรรมหลักเดียวเท่านั้น เออมุ่งตรงสู่จุดหมายได้ที่นี่กาลเวลานั่นแหละสิเป็นเครื่องพิสูจน์เองเห็นว่าความจริง เออความจริงนี่ บ่มีสิ่งใดปิดบังได้ คือแสงสว่างล่ะ <coughs> สิ่งที่ปิดบังบ่ได้คือความจริงหนึ่งแสงสว่างจากพระอาทิตย์หนึ่งแสงสว่างจากดวงจันทร์หนึ่งนี่บ่อาจสามารถได้ แต่เฮาต้องยึดมั่นมั่นคงอยู่ในหลักแห่งความจริงนั่นเอง ความจริงของโลกความจริงของธรรม เออ ที่เรียกความจริงโดยสายเกิดความจริงโดยสายดับอย่างก็แล้วแต่ คำว่าต้นฉบับ ต้นฉบับหรือต้นแบบต่างกันอยู่ได้กับเลียนแบบ พวกเลียนแบบแค่ว่ากล่าวดูให้เหมือน ลักษณะท่าทางหรือแสดงดัดจริตให้มันเหมือนซื่อๆเด้ นั่นคือพวกเลียนแบบ บ่คือพวกต้นแบบ ต้นแบบมีความศรัทธามั่นคงเต็มที่จนถึงขั้นว่ายกมือไหว้ตัวเองได้ เชื่อมั่นในตัวเองยกมือไหว้ตัวเองได้นี่ ศรัทธาด้วยตัวเองปัญญาการพิจารณาใคร่ครวญความถูกต้องดีงามแล้วไม่เป็นไปเพื่อทำให้ใครเดือดร้อนเสียชีวิตและทรัพย์สินบ่มีผู้ใดเสียหาย เออเบิ่งละออบละเอียดรอบคอบอยู่แล้ว ก็มีความเพียรพยายามบากบั่นไปโดยลำพังตนเอง เออบ่ต้องให้ผู้ใดมายืนยันตัดสินบ่ต้องให้ผู้ใดมารับรองรับรองตัวเองยกมือไหว้ตัวเองเลย นี่คือต้นแบบ นั่นแหละเฮาบ่สนไผอยู่แล้ว เออคือเฮาเว้ามาอยู่ตลอดนั่นแหละ ศึกษามาแต่เป็นเด็กน้อยผิดถูกมาแต่เป็นเด็กน้อยประสบการณ์ เจ้าของเองน่ะเป็นตัวบอกผิดเป็นตัวบอกถูก นะจังว่าเฮา บ่ต้องไปสนใจว่าไผสิมาศรัทธาหรือบ่ศรัทธา เออ ไผสิมาเห็นด้วยหรือบ่เห็นด้วยก็สร้าง ความถูกต้องกับความถูกใจมันจึงต่างกัน คำว่าถูกต้องนี่คือบ่เป็นไปเพื่อความเบียดเบียนให้ผู้ใดผู้หนึ่งเสียชีวิตและทรัพย์สินไม่ทำร้ายใคร ส่อเสียดเพ้อเจ้อบ่มี จังว่ารับรองตนเองดีที่สุด นี่แหละจังว่าทุกคนถ้าจะศรัทธาขอให้ศรัทธาหลักธรรมเด้อ ศรัทธาหลักแห่งความจริง หลักแห่งความจริงคืออริยสัจสี่นั่นแหละทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค หนทางแห่งการที่เฮ็ดให้ของพ้นทุกข์ได้คืออานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่นั่นแหละ เออให้ศรัทธาตัวนี้ต่างหาก บ่ได้ให้ไปศรัทธาบุคคลอย่าไปฝากชีวิตและความหวังไว้กับบุคคล เออบ่มีผู้ใดเสกให้ผู้ใดไปสวรรค์นิพพานได้บ่มีผู้ใดสาปให้ผู้ใดไปนรกอเวจีได้ฉะนั้นให้ศรัทธาตัวเองมั่นใจในตนเอง มั่นใจในหลักธรรมที่ตัวเองฝึกหัดปฏิบัติเอง เออผิดหรือถูกเจ้าของเองรับเองอยู่แล้ว นั่นแหละอย่าหวั่นไหวในหลักธรรม